ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 1 พฤษภาคม 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับเราดูข่าวบอลไทยเย็นนี้กันดีกว่านะครับว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเย็นนี้ แฟนบอลยกย่องสื่อหลายสำนักในจีนนำเสนอชีวิตเจริญศักดิ์ช่วงพักเบรกหนีโควิด -19 เอาละกันนะผมเมื่อสื่อใหญ่อย่างประเทศจีนนะฮะเมื่อ CCTV 5 นะผมนำเสนอข่าวเจริญศักดิ์วงกรแข้งดาวรุ่งทีมชาติไทยใช้เวลาว่างจากช่วงพักเบรกหนีโควิด -19 กลับไปช่วยกิจการครอบครัวโดยแฟนเพจ Facebook เล่าเรื่องบอลจีนนะผมได้เผยถึงเจริญศักดิ์วงกรแข้งดาวรุ่งทีมชาติไทยได้กลายเป็นนักเตะชื่อดังในโลกออนไลน์ของจีนไปชั่วข้ามคืนนะฮะหลังจากสื่อใหญ่ของจีนอย่าง CCTV 5 ได้นำเสนอข่าวช่วงพักเบรกหนีโควิด -19 ของแข้งจากสมุทรปราการซิตี้คนนี้ ที่ได้กลับไปช่วยงานครอบครัวที่จังหวัดกาญจนบุรีถือเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับเยาวชนนั่นเอง ต่อมาหลังจากที่สื่อใหญ่อย่าง CCTV 5 นะผมได้ลงข่าวก็มีสื่อหลายๆเจ้านะผมหรือว่าหลายสำนักของจีนลงข่าวตามมาด้วยโดยแฟนเพจเล่าเรื่องบอลจีนนั้นได้เผยถึงความคิดเห็นแฟนบอลชาวจีนมาว่าพวกเขามองว่าเยาวชนไทยชาวไทยนั้นอายุระหว่าง 18-19 ปีจะดูเป็นผู้ใหญ่กว่าแข้งชาวจีนทำให้แฟนบอลชาวจีนหลายๆคนนะฮะต่างยกย่องและก็ชื่นชมนักเตะไทยเป็นอย่างมาก สำหรับครอบครัวของเจริญศักดิ์วงกรนั้นแข้งดาวรุ่งทีมชาติไทยคนนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับโคเนื้ออยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อมีเวลาว่างจากการแข่งขันฟุตบอลนะฮะเจ้าเท่คนนี้ก็จะกลับไปช่วยกิจการครอบครัวนั่นเองครับนะผมเป็นว่าเป็นขวัญใจไม่ว่าจะเป็นชาวไทยนะฮะยังไปต่างประเทศเลยนะครับผมโอ้โหประเทศจีนนี้รู้สึกว่าจะชอบเจ้าเท่กันซะเหลือเกินนะฮะดูแล้วอนาคตเจ้าเท่อาจจะไปเตะที่ลีกจีนก็เป็นได้นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปอนาคตของเขาจะเป็นเช่นไรนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ชิมิสึเผยยอดรายได้รวมสุทธิรอบปี 4,000 กว่าล้านเยน โดยทางชินยะ ยามามุโร่นะครับผมประธานสโมสรชิมิสึเอสเพาต้นสังกัดของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาในศึกเจลีกของประเทศญี่ปุ่นออกมาเผยข่าวดีของสโมสรเกี่ยวกับเรื่องผลประกอบการในรอบปีที่ผ่านมาช่วงระหว่างวันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 31 มกราคมนะฮะว่ามียอดรายได้รวมสูงถึง 4,219 ล้านเยนหรือประมาณ 1,296 ล้านบาทกันเลยทีเดียว โดยผลประกอบการดังกล่าวมาจากผลประกอบการทางธุรกิจที่แข็งแกร่งนะฮะเติบโตเพิ่มขึ้นใน 4 ธุรกิจหลักของสโมสรที่ประกอบไปด้วยรายได้จากบ็อกซ์ออฟฟิศการขายโฆษณาต่างๆยอดขายผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกและก็โรงเรียนอะคาเดมี่ของฟุตบอลซึ่งส่งผลให้สโมสรมีผลกำไรสูงสุดและก็สุทธิในรอบปีนะฮะครั้งแรกที่ตัวเลขเป็นบวกนั่นเองซึ่งมีมูลค่าประมาณ2ล้านเยนนะฮะหรือประมาณ 604,485 บาทนั่นเอง โดยนอกจากนี้ประธานสโมสรชิมิสึเอสเพานะครับผมยังเผยอีกว่าหลังจากมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้การบริหารธุรกิจของสโมสรนั้นทำได้ยากยิ่งขึ้นแต่สโมสรจะพยายามทำงานหนักเพื่อให้แฟนบอลเข้าถึงข่าวสารต่างๆและสามารถสนับสนุนทีมได้อย่างเต็มที่อีกทั้งสโมสรยังมีการขยายเรื่องธุรกิจร้านค้าออนไลน์นะฮะเพิ่มขึ้นอีกด้วยแม้ว่าจะมีเรื่องของผลกระทบจากวิกฤตการณ์โควิดก็ตามแต่จะไม่มีผลกระทบในการบริหารการจัดการสโมสรในอนาคตอย่างแน่นอนครับนี่นะฮะผมเป็นการบริหารงานของทางชิมิสึเอสเพานะฮะ ที่ปีนี้นะผมมีผลประกอบการที่ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะฮะถือว่าดีกว่าหลายๆทีมที่ผ่านมาเช่นกันครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะผมหลังจากที่โดนวิกฤตการณ์ไวรัสโควิด -19 นั้น ตัวเลขจะติดลบเท่าไหร่นะฮะเพราะยังไงแล้วทางทุกๆทีมนะผมก็มีโอกาสติดลบสูงมากเลยนะฮะเพราะไม่มีการแข่งขันเจลีก ลูวันคัพก็ไม่ได้แข่งขันนะครับแล้วก็ J1 J2 J3 J4 ก็ไม่มีการแข่งขันเช่นกันครับยังไงแล้วแต่นะฮะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อไปผลประกอบการของแต่ละสโมสรนั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ปราสาทสายฟ้าอวยพรตูเยสหลังแยกทางกันเป็นที่เรียบร้อย โดยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะผมโพสต์อวยพรอันเดสตูเยสหลังได้มีการยกเลิกสัญญากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถือว่าเป็นการช็อกแฟนบอลปราสาทสายฟ้าเป็นอย่างมากสำหรับการแยกทางกับกองกลางคนสำคัญของปราสาทสายฟ้าอย่างอันเดรสตูเยสล่าสุดทางสโมสรได้มีการโพสต์อวยพรเจ้าตัวผ่านทาง Facebook สโมสรเป็นที่เรียบร้อย โดยทางสโมสรได้บอกมาว่าทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีวันจบไม่ว่ามันจะดีหรือร้ายอย่างไร มันคงถึงเวลาแล้วที่ความสัมพันธ์ที่เป็นแบบมืออาชีพระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับยักษ์ใหญ่ผู้อ่อนโยนต้องจบลงอย่างไรก็ตามในนามของสโมสรและแฟนๆเราอยากจะบอกว่าคุณจะอยู่ในใจของพวกเราเสมอไปเราจะยังให้การสนับสนุนกับคุณอย่างต่อเนื่องและหวังว่าคุณจะประสบความสำเร็จในอนาคต นี่นะฮะก็เป็นคำพูดของทางนะผมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะในแฟนเพจของเขานั่นเองครับที่ได้ออกมาพูดว่า ทางอันเดสตูเยสคนนี้เขาจะอยู่ในใจของแฟนบอลและก็ทางบุรีรัมย์ตลอดไปนะฮะเพราะเขาร่วมเล่นกับสโมสรมานานร่วม6ปีเลยทีเดียวครับโอ้โหนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการแยกทางกันด้วยดีก็แล้วกันนะครับผมงานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าพี่ตูเยสคนนี้จะไปอยู่กับสโมสรไหนกันต่อไปครับ รับดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ วันที่โควิดมาพาบอลไทยเปลี่ยนไป จากวิกฤตการณ์โควิด -19 ที่แพร่ระบาดไปทั่วโลกขณะนี้ทำให้เกิดปัญหาด้านลบในทุกวงการโดยเฉพาะภาคเศรษฐกิจของโลกนะฮะที่กระทบชิ่งไปโดยตรงต่อทุกภาคส่วนโดยเฉพาะเรื่องของรายได้สำหรับวงการฟุตบอลไทยก็ได้รับปัจจัยปัญหาเหล่านี้เช่นกันจนสุดท้ายปัญหาเหล่านี้ย้อนกลับมาตกอยู่กับสโมสรหลายๆสโมสรเพราะไม่มีรายได้เข้ามาสู่ทีมจึงจำเป็นจะต้องกัดฟันสู้หาวิธีการต่างๆด้วยตนเองเนื่องจากประเทศไทยยังไม่มีการกองทุนนะฮะฟุตบอลลีกเหมือนเช่นลีกอาชีพอย่างญี่ปุ่นที่สามารถต่อรองแหล่งเงินทุนในการดูภาพรวมยามวิกฤตได้นั่นเอง แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้คือเรื่องใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในโลกใบนี้ ชาติที่ไม่เคยมีวิกฤตหนัก หรือยังไม่ได้วางแผนอนาคตจึงได้รับผลกระทบรุนแรงนะครับแบบตั้งตัวไม่ทันเรามาดูกันว่าวงการฟุตบอลไทยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างหลังจากปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในช่วงเวลา 2 เดือน ระหว่างมีนาคมถึงเมษายนที่ผ่านมาครับ โดยหัวข้อที่ 1 ลีกหยุดกลางคันเลื่อนแบบไม่มีกำหนด ฟุตบอลลีกสูงสุดและก็ลีกรองรวมไปถึงลีกร่างของไทยออกสตาร์ทแข่งขันตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์แฟนบอลเข้าสนามไปชมเกมกันอย่างคับคั่งนะฮะ เพราะลีกหยุดไม่นานบวกกับผลงานเกมระดับชาติกระเตื้องขึ้นไปอยู่ในรุ่น U23 ประเทศจีนก็เกิดปัญหาการแพร่ระบาดตั้งแต่ปลายปี แต่ไม่มีใครนะผมสนใจข่าวดังกล่าวมากมายนัก เพราะมองเป็นเรื่องไกลตัว หลังจากนั้นไม่นานก็ลุกลามไปทั่วโลก รวมไปถึงไทย เริ่มเกิดความกังวลฟุตบอลลีกแข่งไปจนถึงวันที่ 1 มีนาคม ทางฝ่ายจัดการแข่งขัน มีการหารือยกแรกว่าเกมนัดที่ 5 ควรเตะแบบไม่มีแฟนบอล แต่สุดท้ายสโมสรไม่เห็นด้วย เราให้ดูสถานการณ์เพราะจะกระทบเรื่องรายได้ พร้อมกับมีแนวทางตามมาอีกลีกก็จะเลื่อนไปเปิดในช่วงเดือนเมษายน จนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะผมจนเลื่อนมาจนถึงจนสุดท้ายแล้วในเดือนกันยายนที่ถึงนี้นั่นเองครับ ข้อที่ 2 ลีกปรับฤดูกาลใหม่พร้อมปรับโครงสร้างใหม่ โดยสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนของทางสภาวะการแพร่ระบาดของโควิด -19 นั้นทำให้ทุกฝ่ายต้องพูดคุยกัน และก็ปรับแผนตาม ซึ่งในบทสรุปจากทางสมาคมฟุตบอลนะฮะแห่งประเทศไทยมาว่าลีกไทยหลังจากนี้จะเริ่มทำการแข่งขันในระหว่างเดือนกันยายนถึงพฤษภาคม ตามฤดูกาลของลีกต่างประเทศนะฮะเพื่อให้สอดคล้องกับตลาดซื้อขายโลกตามปฏิทินสากลโดยในการประชุมหารือที่เกิดขึ้นนั้นมีประเด็นให้ยกเลิก 4 เกมแรกจากกลางบางสโมสรจนเกิดเป็นกระแสดราม่านะฮะ สุดท้ายทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกัน จะกลับมาเตะต่อนับแต้มต่อ แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวผู้เล่นหลังจากนี้ก็ตาม ส่วนการแข่งขันระดับไทยลีก 3 และ 4 จะมีการรวมให้เป็นลีกเดียว แบ่งออกเป็น 6 โซนนะฮะ ส่วนเรื่องของการเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก 2 จำนวน 3 ทีมนั้น จะมีการคัดทีมแต่ละโซนไปเล่นรอบมินิลีก ทีมอันดับ 2 ของกลุ่มเลื่อนชั้น อันดับ 3 2 กลุ่มไปเล่นเพย์ออฟกัน รูปแบบจะเหมือนกับดิวิชั่น 2 ในยุคเก่าก่อนหน้านี้ แต่ปัญหาใหญ่ที่สโมสรต่างๆต้องเผชิญในลีกไทยในฤดูกาล 2020 นั้น คือช่วงของการปรับเปลี่ยนฤดูกาลนะฮะ เพิ่มระยะเวลาออกไปจากเดิม 4-5 เดือน สัญญากับนักเตะจะมีการเจรจาอย่างไร ให้ลงตัว เพราะการปรับเปลี่ยนเวลาของฤดูกาลนั้นทำให้มูลค่าของงบประมาณที่เซฟเอาไว้ต้องเพิ่มขึ้นตามมาทันที บางสโมสรอาจจะส่งผลกระทบภาพรวมนะฮะ โดยทางออกที่ต้องรอคอยสำหรับสโมสรนอกเหนือจากใจของผู้สนับสนุนทีมนะครับรวมไปถึงทุนเก่าแล้ว คือเงินเยียวยาของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่ได้รับจากฟีฟ่าซึ่งอนุมัติมาโดยรวมก็เกือบ 5,000 ล้านบาทนะฮะสำหรับสมาชิก 211 ประเทศ โดยก่อนหน้านี้ฟีฟ่าได้มอบเงินบริหารสมาชิกรายปีมาแล้ว 16 ล้านบาทเศษมาให้กับทางสมาชิกเพื่อใช้ในการบริหารการจัดการนะฮะอาจจะไม่ใช่เงินเยียวยาโควิดโดยตรงแต่เห็นความสำคัญของฟุตบอล เพราะฟีฟ่านั้นกลัวว่าสมาชิกต่างๆทั่วโลกนั้นจะขาดสภาพคล่องในการจัดการจึงจ่ายมาก่อนกำหนดถึง 3 เดือน เดิมทีต้องจ่ายเดือนกรกฎาคมปี 63 นั่นเอง ต่อมาหัวข้อที่ 3 นะผมฟีฟ่าอนุมัติตลาดซื้อขาย 2 รอบเลก 2 โดยตลาดซื้อขายของฟุตบอลทั่วโลกนั้นเดิมทีจะแบ่งออกเป็น 2 ช่วง นั่นก็คือช่วงก่อนเปิดฤดูกาลนะฮะ และก็ช่วงพักฤดูกาลก่อนเริ่มเลก 2 แต่ว่าลีกของแต่ละประเทศนั้นจะเปิดปิดไม่ตรงกัน สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าวางกรอบเอาไว้ก่อนหน้านี้ให้นักเตะทั่วโลกสามารถย้ายไปเล่นทีมอื่นได้ทั่วโลกในช่วงเวลาที่กำหนด 2 ช่วง ตลอดทั้งฤดูกาลนะฮะแต่ฤดูกาลนี้ทางฟีฟ่าได้ทำการอนุมัตินะฮะให้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยรวมไปถึงชาติอื่นๆมีโอกาสขยายสัญญานะครับผมแล้วก็ขยายตลาดซื้อขายของนักเตะออกไปในช่วงหลังจากนี้ไปได้ถึง 2 ครั้งจากเดิม 1 ครั้งทำให้ฤดูกาล 2020 นี้ฟุตบอลลีกไทยจะมีการเปิดตลาดซื้อขายนักเตะทั้งหมด 3 ครั้งเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อเรื่องของการจัดการสโมสรแต่ระดับมากเกินไปรวมไปถึงการสร้างโอกาสให้กับนักเตะอาชีพไม่ให้สุ่มเสี่ยงตกงานนั่นเองต่อมานะผมหัวข้อที่ 4 นักเตะโค้ชสโมสรปรับลดเงินเดือน ในภาวะที่ยากลำบากแบบนี้สำหรับฟุตบอลนะครับผมไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทยทั่วโลกต่างได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันภาพข่าวที่เห็นสำหรับนักฟุตบอลอาชีพทั่วโลกคือการถกเจรจาขอลดเงินเดือนลงจากเดิมตามจำนวนมีทั้งระดับ 70-70% ในอดีตที่ผ่านมาภาพของการลดเงินเดือนนั้นไม่เคยเกิดขึ้นสำหรับนักกีฬาฟุตบอลนะฮะเพราะหลายๆสโมสรยังคงเดินหน้ากัดฟันต่อสู้ได้เนื่องจากยังมีเงินหมุนเข้ามาในระบบทั้งผู้สนับสนุนการจัดการแข่งขันลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดแต่การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดในครั้งนี้ยังคงเห็นภาพดีของคนในวงการฟุตบอลบางสโมสรไม่จำเป็นต้องขอลดเงินเดือนเนื่องจากนักเตะนะฮะและก็โค้ชแสดงความจำนงองเอยนะฮะเพื่อช่วยกันรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นกับวงการบางสโมสรตั้งธงขอลดเงินเดือนเลย แต่ท้ายที่สุดแล้วคือเรื่องหลังจากนี้เพราะระยะเวลาที่ยาวนานเรื่องที่แก้ไขเฉพาะหน้าอาจจะแค่นะครับผมสะสมไปรวมกันในหมดในครั้งนั้นโดยสโมสรนักกีฬาบุคลากรต้องเตรียมตัวให้พร้อมในการรับมือเพราะผลกระทบไม่ได้เกิดเฉพาะกับฟุตบอล และหัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่ 5 นะฮะฝึกซ้อมออนไลน์วินัยเข้มข้นตลอดเวลาที่ผ่านมาเรื่องฟุตบอลนอกเหนือจากการเรียนรู้ภาคทฤษฎีแล้วทางหัวใจหลักๆของฟุตบอลนะครับก็คือการลงมือทำอย่างจริงจังเพื่อจะได้ทดลองว่าสิ่งที่คิดกับสิ่งที่ปฏิบัตินั้นตรงกันหรือไม่ ในช่วงวิกฤตโควิด -19 รูปแบบการฝึกซ้อมของสโมสรและนักกีฬาถูกปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมีทั้งการฝึกซ้อมการประชุมหารือกันผ่านทางช่องทางออนไลน์นะฮะเพื่อดูแลสภาพร่างกายให้อยู่ในสภาพที่พร้อมนักกีฬาบางคนก็สร้างคอร์สพิเศษให้กับตนเองที่สำคัญจะเห็นนักกีฬาที่แสดงออกทั้งมีวินัยและไม่มีวินัยในช่วงที่ยากลำบากแบบนี้ทุกคนดิ้นรนเพื่ออยู่รอดทั้งนั้น นอกเหนือจากการฝึกซ้อมแบบออนไลน์แล้วนะฮะยังมีการเรียกมาฝึกซ้อมแต่จะเรียกมาเป็นกลุ่มๆ และจะแบ่งเวลาการเข้าซ้อมสมมติว่าการรักษาระยะห่างแต่ละคนและคำสั่งของโค้ชในการฝึกซ้อมจริงที่สนามสามารถทำได้ครั้งละ 7-8 คนเวลาการฝึกซ้อมก็จะต้องปรับตามแต่ละกลุ่มเพื่อให้นักเตะได้ขยับกับฟุตบอลรวมไปถึงได้อะไรใหม่ๆมาเพิ่มเติมนั่นเองครับ นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงนะครับผม ทางลีกไทยนะผมเปลี่ยนไปขนาดไหนหลังจากที่วิกฤตการณ์โควิด -19 นั้นมาทำให้ทุกอย่างนั้นเปลี่ยนไปนี่นะฮะก็ถือว่าทุกอย่างนั้นก็สามารถปรับตัวกันได้นะผมคนไทยสามารถปรับตัวได้ถือว่าสุดยอดจริงๆนะฮะยังไงเราก็จะสู้ไปด้วยกันครับเพื่อให้ลีกฟุตบอลนั้นกลับมาเตะกันได้อีกครั้งหนึ่งแบบปลอดภัยที่สุดนะฮะก็อยากทุกคนนะผมออกมาร่วมด้วยช่วยกันครับเพราะว่าวิกฤตการณ์แบบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราจะรอดไปได้เราต้องร่วมมือกันครับงานนี้ และนี่นะผมก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยนะฮะประจำวันที่ 1 พฤษภาคม 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับ